สวัสดีค่ะพี่ๆไรเดอร์ foodpanda ทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแผนที่ Heat Map กันค่ะ แผนที่ Heat Map คืออะไร แผนที่ Heat Map เป็นฟังก์ชันที่จะแสดงให้พี่ๆไรเดอร์เห็นพื้นที่ที่มีจำนวนออเดอร์หนาแน่นค่ะ โดยแผนที่นี้จะช่วยให้พี่ไรเดอร์สามารถวางแผนการทำงาน เพื่อเพิ่มโอกาสที่จะได้รับออเดอร์มากขึ้นค่ะ โดยแผนที่จะปรากฏจุดหรือวงกลมสีแดง ตรงบริเวณที่มีออเดอร์เป็นจำนวนมาก แสดงถึงความหนาแน่นของการเรียกออเดอร์ในแต่ละโซนค่ะ วิธีการเปิดใช้งาน Heat Map 1. เลือกปุ่ม 3 ขีดที่อยู่ข้างบนซ้ายมือของหน้าจอ 2. เลือกการตั้งค่า 3. เลือกเปิดใช้งานแผนที่ Map Box พื้นที่ที่มีออเดอร์มาก เพียงเท่านี้พี่ๆไรเดอร์ก็สามารถใช้งานแผนที่ Heat Map ได้แล้วค่ะ หมายเหตุ 1. แผนที่นี้จะแสดงขึ้นเมื่อไรเดอร์กดเริ่มงาน และอยู่ในพื้นที่วิ่งงานที่ตนเองเลือกไว้ จะแสดงเฉพาะโซนที่ไรเดอร์เลือกวิ่งงานเท่านั้นนะคะ 2. ร้านอาหารที่มีจำนวนออเดอร์มากที่สุด 30% จะถูกแสดงบนแผนที่ค่ะ 3. ข้อมูลที่แสดงบนแผนที่จะอ้างอิงจากข้อมูลของจำนวนออเดอร์ในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ